119 ชีวิต จมหายไปกับความมืดใต้ท้องทะเล นี่คือโศกนาฏกรรมทางน้ำที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของไทย กับความเจ็บปวด ความสูญเสีย ในนามเรือนาวาประทีป 111 เช้ามืดของวันที่ 8 มีนาคม 2535 ในเรือนาวาประทีปมีนักแสวงบุญอัดแน่นอยู่ราว 134 คน ทั้งๆที่พิกัดของเรือสามารถบรรจุผู้โดยสารได้แค่ไม่เกิน 70 คนเท่านั้น ทั้งหมดกำลังกลับจากประเพณีสักการะศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ ณ เกาะสีชัง มุ่งหน้าสู่ฝั่งศรีราชา แต่ท่ามกลางคลื่นทะเลที่สงบ เรือบรรทุกน้ำมัน BPP 9 ก็กำลังแล่นเข้าทางกาบขวา เรือนาวาประทีปเร่งเครื่อง หวังจะหลบให้พ้น แต่ช้าไป ในเสี้ยววินาทีนั้น เสียงชนกันดังโครมคราม พร้อมๆกับเสียงระเบิด ได้ดังกึกก้องทั่วกลางทะเล เรือโดยสารถูกชนกลางลำ ฉีกออกขาดเกือบเป็นสองท่อน และจมลงสู่ท้องทะเลเบื้องล่างอย่างรวดเร็ว ผู้คนจำนวนมากที่ยังติดอยู่ในห้องโดยสารชั้นล่าง ที่มีกระจกปิดตาย ไม่มีทางให้หนี เป็นผลให้ 119 ชีวิต จมหายไปกับความมืดมิดในผืนน้ำมันกว้างใหญ่ หลังโศกนาฏกรรม กรมเจ้าท่าได้ออกคำสั่งใหม่ เรือโดยสารทุกลำต้องมีเสื้อชูชีพให้เพียงพอ และมาตรการความปลอดภัยทางทะเลก็ตามมามากมาย แต่ก็มีคำถาม คือมาตรการพวกนั้นมันช้าเกินไปหรือไม่ เพราะมันเกิดขึ้นหลังจากที่ต้องสูญเสียชีวิตไปแล้วถึง 119 ศพ บางครั้ง ความสงบของท้องทะเล ก็อาจเป็นเพียงแค่ภาพลวงตา เพราะเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียว มันก็สามารถกลายเป็นคลื่นมรณะได้ ห้องสิงสู่ History เพราะบางเรื่องถูกลืมไม่ได้